ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่ เคบับเซาะกราวครับนี่อะไรครับอยู่ที่ตลาดไนท์สุรินทร์ครับ โอ้โหมาดูอันอันหมุนๆนี่ครับเขาเอิ่นอย่างนอนนี่
ใกล้จ้ะ
ไก่บ่ครับอืม เนี่ยครับ เจ้าของร้านเพิ่นทำแบบรวดเร็วมากเลยนะครับ ไอ้หมุนๆอยู่ใช้ไก่แค่หมดกี่ตัวครับ
อ่า สิบโลค่ะ
สิบโลเนาะเป็นกระดูกเป็นเป็นโอ้เป็นเนื้อส่วนอกเหรอครับ โอ้ ครับ พามาดูใกล้ๆครับ
เราไม่ใช่ของที่เรารอฟัง
พี่เขาทำเร็วมากนะครับ
ช่วยอะไรเราไม่ใช่คนจับ
ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เลยครับ ไม่น่าเชื่อว่าที่ตลาดไนท์เมืองสุรินทร์จะ มีอะไรที่น่าอร่อยขนาดนี้ครับ
สั่งได้
หมุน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 สั่งได้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับมาปั๊บ เอฟ ซี มาเลยนะครับลูกค้าประจำพี่เข้ามาเลย นะครับ
ธรรมดาหรือว่าเพิ่มชีส
เคบับเซาะกราวครับ
พิเศษไก่
เนี่ยพี่เขาทำเร็วมากครับ
มีเพิ่มชีสกับหรือว่าธรรม้ดาธรรมดา
โอ เคบับเซาะกราว
หนึ่งร้อยบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยบาทครับนี่อะไรครับ โหต่อแถวอีก เป็นพันครับ <laughs> อ๋อแปลว่าชิ้นละห้าสิบเนาะชิ้นละห้าสิบ
ห้าสิบเพิ่มชีสเจ็ดสิบ
นะครับ
ธรรมดาเอาเผ็ดไหมจ๊ะ เผ็ดไหม นิดหน่อยเผ็ด เผ็ดน้อยนะคะ
นี่ครับ ตอนแรกตกใจครับไก่อะไรมาหมุนๆนะครับ ไก่ทีละสิบโลนะครับก็น่าจะประมาณสัก เกือบยี่สิบตัวนะครับเนี่ยครับกระดูกเออเป็นเป็นเนื้อส่วน อกนะครับเนื้อส่วนอก นี่เลยครับเคบับเซาะกราวตลาดไนท์เมืองสุรินทร์ โอ้เนี่ยครับสุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยปุ๊บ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 เร็วมากครับ เร็วมากครับ ปึ๊บปึ๊บ ผักลงไป ลงไป วู้ โอ้มีไก่ลงไป ไก่ลงไป โอ้ดูตอนเพิ่นเฉือนครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ปาดเร็วขนาดครับพี่น้องอุ้ยเร็วอีดี ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหเร็วแล้วครับ เสร็จแล้วแป๊บเดียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บห่อไป
ซอสมะเขือ ใช่ค่ะใส่เยอะไหม
โอ้โห
ไม่เยอะค่ะโอเคแต่น้อยเกินก็ไม่อร่อยนะ
อืมครับอันนี้ขาประจำใช่ไหมครับโอ
ขาประจำค่ะ ซื้อประจำเลย
้มีเอฟ ซี ด้วยนะครับ
อร่อยด้วย
อร่อยเนาะนะครับโอ้โห
<laughs> เจ้านี้อร่อย
สุดยอดเลยเดี๋ยวพามาเบิงหมองไก่หมุนๆนี่ครับ
อ่อนไหมจ๊ะ
ไก่กับสิหมุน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 ไปเรื่อยโอ้แต่ร้อนนะครับ โอ้โหเจ้าของร้านก็คงร้อนนะครับ เนี่ยครับร้าน
โต้นะคะพี่
โตโต้สโนแย้มโซนแย้มอะครับนะครับ ครับนี่ครับ เคบับเซาะกราวครับห้าสิบบาท ผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กหน่อยก็กินได้เบิดครับ ห้าสิบบาทนะครับ เอฟ ซี มาไม่ขาดสายอยู่ตรงนี้ครับ ตรง หมอยาครับ ตรงพงนเรศนะครับ เนี่ยครับ ถ้าไปไม่ถูกก็ จำตรงนี้ครับ พี่เขาขายตรงนี้ ทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทางเข้าอีก ทางฝั่ง อันนี้เขาเรียกฝั่งอะไรครับ
ไฟแดงค่ะ
เออฝั่งไฟแดงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ฝั่งเทศบาลเนาะเนี่ยครับ ทางเข้าฝั่งไฟแดงนะครับ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนพี่เขานะครับ เคบับเซาะกราว สั่งได้นะครับ ขอบคุณครับ